Background ก็คือว่า ไม่รู้ว่าเป็นคำถามสำหรับการทำ coaching หรือเปล่า ในอาชีพหนิงอะค่ะหนิงอยากขึ้นไปอยู่ใน60อันดับแรกของประเทศไทย
โอเค ได้ถ้างั้นเราเริ่มเลยแล้วกันนะ60อันดับแรกของเดี๋ยวนะเรามีเวลาประมาณ15นาทีนะครับที่จะคุยกัน เดี๋ยวผมเช็คความเข้าใจนิดหนึ่งก่อนว่าของคุณหนิงบอก60อันดับแรกนี่คือเรื่องของอะไรเอ่ย เรื่องของอะไรปั๊มน้ำมัน training หรือปั๊มน้ำมันใช่ป่ะ ตอนนี้ของคุณหนิงอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆ60
อ่าฮะ
ประมาณ70
โอเค อยาก move ประมาณ10 rank ใช่ไหมถ้าพูดถึง
มันเคยเป็นค่ะมันเคยอยู่ใกล้ๆมันเคยอยู่ใน60
โอเค
แล้วก็ หล่นลงมาแล้วก็ไม่เคยขึ้นได้อีกเลย หรือขึ้นได้ก็ไม่สามารถ maintain ได้
โอเค ถ้างั้นเรื่องที่เราจะคุยกัน15นาทีนี้ อาจจะไม่ได้ อย่างที่คุณหนิงตั้งใจใช่ไหมเพราะ Big Goal คือตัวนั้นแต่ว่า เรามาเช็คความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่า ทำยังไงเราจะใช้เวลา15นาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด อยากได้อะไรที่มัน realistic ใน15นาทีเนี่ยคุณหนิง
คือหนิงคิดว่าหนิงทำมาทุกอย่างที่หนิงต้องทำแล้ว แต่ว่ามันไปไม่ถึงที่ที่เคยไปค่ะ
ฉะนั้นใน15นาทีนี้คุณหนิงบอกว่า ลองมา หาไอเดียจากความคิดของคุณหนิงเองนะเพราะว่าผมจะใช้คำถามเป็นส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเช็คความเข้าใจนิดนึง คุณหนิงบอกว่า Big Goal คืออยากจะ move up ranking ใน business ของตัวเองนะจาก จุดหนึ่งไปอย่างจาก70ไป60แต่เรารู้ว่าเรื่องนี้มันคิดมาเยอะแล้วทำอะไรมาเยอะแล้ว
ทำมาเยอะแล้ว
นะ วันนี้ก็จะมาคุยหาไอเดียเพื่อที่จะไปทำอะไรต่อฉะนั้นคีย์คือเรื่องไอเดียนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ไอเดียนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นไอเดียใหม่ใช่ไหม หรือว่า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ถ้างั้นคุณหนิงลองเล่า background ที่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ว่าเราเคยบอกเคยอยู่ข้างบนแล้วลงมามันเกิดอะไรขึ้น
การขึ้นไปอยู่ใน60อันดับแรกมันทำให้หนิงรู้สึกว่าหนิง secure ในอาชีพนี้ อาชีพนี้มีความสำคัญเพราะว่าเป็นรายได้หลัก แล้วก็มันทำให้ รู้สึกสบายใจที่ จะไปละล้ากับเรื่องอื่นได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้
ครับ แล้ว เรา เคยอยู่ที่ 60 ตอนนี้ถอยลงมาอยู่ที่ประมาณ 70 ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นค่ะ
โอเค ทีนี้อันนี้คือที่ผ่านมานะ แต่ถ้ามองไปข้างหน้าคุณหนิงมอง time frame ว่า ตอนนี้คือ point A point B ของคุณหนิงคือเมื่อไหร่ สิ้นปีนี้ สิ้นปีหน้า สิ้น3ปีหน้า
คือทุกๆสิ้นไตรมาส ค่ะ
โอเค
ควรจะต้อง maintain ให้ได้
ฉะนั้น goal ของคุณหนิงคือภายใน 3 เดือนข้างหน้านี้
ใช่ค่ะ
จะทำอะไรบ้าง
ใช่
นะเพื่อให้ตัวเอง move ranking ของ business ตัวเองขึ้นไปนะ
ใช่
ปกติ เรื่องของความคิดเนี่ยไอเดียแบบนี้นี่คุณหนิงคิดเองคนเดียวหรือว่ามีใครช่วยคิดด้วย
คิดแล้วสั่ง
คิดเองคนเดียวหรือคิดคู่กับสามีหรือ ยังไง
คือคิดว่าจะต้อง
แล้วก็ที่ผ่านมา คิดคนเดียวแล้วผมอยากฟังไอเดียที่ผ่านมาที่มันปิ๊งปิ๊งนะ ตอนนี้ เราคุยกันเรื่อง move ไปข้างหน้าใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยเรื่องข้างหลังบางทีมันอดไม่ได้คุยเรื่องปัญหาแต่ผมอยากเปลี่ยนโฟกัสว่า
อืม
คุณหนิงลองเล่าเคสที่ตัวเองภูมิใจ นะ ไอเดียอะไรที่เสนอปุ๊บแล้วมันทำให้เรา business momentum มันดีขึ้นเร็ว ใช้เงินน้อยดีขึ้นเร็ว
จริงๆเป็นเรื่องง่ายมากนะคะ
ครับ
ก็แค่ SMS marketing แค่นี้เอง
เคยทำแล้วใช่ไหม
เคยทำแล้วค่ะแต่ตอนนี้มันจืด
โอเค
แล้วก็ ออกไปเซลล์ก็ทำแล้วแล้วก็จืดแล้ว
อืม อ่าฮะ
คือหนิงก็เลยคิดว่าหนิงทำมาแล้วทุกอย่างยังมีอะไรที่หนิงยังไม่ได้ทำอีกไหม
โอเค อ่าฮะ ทำมาแล้ว ทุกอย่างจริงๆเหรอ
คืออันดับของหนิงเนี่ยมันวัดด้วยยอดขาย และ performance
อืมอืม
performance ให้คะแนนจาก service
อืม
cleanliness อะไรประมาณนี้
ครับ
ซึ่ง ยอดขาย บางส่วนควบคุมได้บางส่วนควบคุมไม่ได้
อืมอืม
ในส่วนที่ควบคุมได้ เช่น น้ำมันเครื่องเช่นน้ำมันดีเซล
อืมอืม
หนิงก็โปรโมชั่นแล้ว marketing แล้ว
อืม
ในส่วนที่เป็น service ก็เข้าข้างตัวเองว่าเราก็ครบแล้วพนักงานเราก็ครบแล้ว
อืมอืมอืมโอเค ในกรณีนี้ของคุณหนิงทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีบริษัทแม่ supply product ให้เราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเคยให้ feedback อะไรเราไหมที่ อันนี้ คุณหนิงต้องอยู่กับปัจจุบันหน่อยนะเพราะว่า บางทีเวลาคนให้ feedback เราเนี่ยบางเรื่อง moment นั้นเราอาจจะ defend ใช่ไหม คำถามนี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่าต้องมองย้อนกลับไปว่าเป็นไปได้ไหมว่าบางทีเขาอาจจะเคยแนะนำอะไรแล้วเรา defend แต่มันอาจจะมีเหตุผล เคยมี feedback อะไรจากบริษัทแม่บางเรื่องที่เราเคย defend เขาแล้วเขาก็ ไม่น่า defend เราเลย
จริงๆเป็นคนเคารพกฎกติกา
อืม
มาก
โอเค ทีนี้เป็นไปได้ไหมว่าคนที่เขา feedback เรา โอเคเขาอาจจะไม่รู้ปัญหานะ ก็ไป feedback เขาก็ไม่ valid หรือว่า เขารู้ปัญหาเขา feedback เราแต่เราอาจ ไม่ทันเห็น
Feedback ไม่ทันเห็น มันน่าจะหมายถึงว่า หนิงทำแต่ไม่จบกระบวนการมากกว่า
โอเค ขยายความได้ไหมครับเช่น
เช่น เปิด account ใหม่
อืม
คือหาลูกค้าเพิ่ม
ครับ
แต่ว่า follow ไม่สุดทาง
อืม
อืม
โอเค
อืมจริงด้วย
เออจริงด้วยคุณหนิงขยายความ
อืม เออวิญญาณแม่ค้าน้อยไปหน่อย คือ เหมือนกับว่าเราออกไปหาลูกค้าแล้ว ได้นิดๆหน่อยๆก็โอเคละ volume
อืม
จริงๆน่าจะ follow ได้มากกว่านี้
อืม ดีครับ นี่ก็หนึ่งไอเดียใช่ไหมวันนี้เราต้องการหลายๆไอเดียเรายังไม่ conclude กันหรอกว่าอันไหน work ไม่ work นะ
ค่ะ
โอเคหนึ่งไอเดียคือว่า ถ้าเราไปสานต่อเรื่องอันนี้คือคล้ายๆ direct sale ใช่ไหมไปเจาะ account แล้วก็ให้เขามี
ได้เป็น corporate มามี volume
volume มาแล้วคุณหนิงก็บอกว่าที่จริงแล้วตรงนี้ถ้าไปต่อยอดไป follow up ดีๆอาจจะเห็น
ใช่น่าจะได้เพิ่ม
นะ น่าจะได้เพิ่มนี้วิธีที่หนึ่งนะ มีวิธีไหนอีกที่เท่าที่ดูเนี่ยคุณหนิงเป็นคนโฟกัสใช่ไหม ถ้าคุณโฟกัสอะไรแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะพลาดเพราะดูจากเวลาคุณเรียนแล้วคุณอยู่กับปัจจุบันมาก เป็นไปได้ไหมว่าที่ผ่านมาในงานเราอาจจะไม่โฟกัส นี่ผมถามไม่ได้ challenge นะแต่ว่ากำลังสงสัยว่าเอ๊ะถ้าคุณหนิงอยู่ในคลาสโฟกัสขนาดนี้ใน business คุณก็น่าจะโฟกัสแล้วก็น่าจะได้ result ดี แต่เรา lose focus อะไรไปหรือเปล่า
เรื่องเดียวกันนะน่าจะเป็น ก็เรื่องเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเป็นลูกค้า
อืม
รายย่อยอะลูกค้าเราปกติลูกค้าทั่วไป
ครับ
retail
อืมอืม
ไม่ได้ ให้ความใส่ใจเท่าที่ควรมั้งคะ
อืม
อาจจะแบบเติมแล้วก็เติมไปไม่ได้ตามไปเก็บ feedback อะไรนะคะ
โอเค แสดงว่าคุณหนิงกำลังคิดอีกไอเดียหนึ่งความจริงแล้วถ้าเรา
Retain ลูกค้าปัจจุบันก็น่าจะได้
อืม
อืม
โอเคโอเคดีครับมีอะไร ตอนนี้ก็เราได้สองไอเดียแล้ว
อืม พอดีเมื่อกี้พูดถึง SMS Marketing ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าหนิงควรจะต้องอัปเดต Database ลูกค้า
โอเคนะ ดีครับอัปเดต
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไปอันดับหนึ่งซะก่อนนะสงสาร ปั๊มที่เขานั่งอยู่ในห้องด้วยก็
ไม่เป็นไรค่ะคนละพื้นที่
อันนี้มันจาก total base อันนี้คือ by เขตใช่ไหมโดย
ไม่ค่ะในทั้งประเทศ
6 ทั้งประเทศเขามีกี่ปั๊มครับประมาณ
ประมาณ500ปั๊มค่ะ
500ปั๊มโอเค
มากกว่าประมาณ500คลัสเตอร์มั้งค่ะ500คลัสเตอร์ซึ่งมากกว่า500ปั๊มเพราะว่าคนหนึ่งอาจจะทำมากกว่าหนึ่งปั๊ม
โอเค อ๋อโอเค ก็ถือว่าอันดับคุณก็ไม่ขี้ริ้วนี่70ใน500ใช่ไหม
คือ คนมันเคยอยู่ในอันดับบน เข้าไปทับไปต่างประเทศก็เคยไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นั่งดูคนอื่นขึ้นเครื่องบิน
โอเค
อืม
โอเคตอนนี้เราก็คุณหนิงบอกว่าพอได้ 2-3 ไอเดียแล้วนะ
อืม
ไอ้ 2-3 ไอเดียเนี้ย มันต้องไป work on ต่อใช่ไหมครับเรื่องลูกค้ารายใหญ่เรื่อง retail เรื่อง SMS ถ้ามองในแง่ว่า เพราะคุณเป็นคนโฟกัสใช่ไหม3อันเนี้ยมันก็เยอะอยู่ถ้าจะต้องเลือกทำที่มัน high impact low cost
High impact low cost
น่าจะเป็นอะไรใน3อันนี้
Corporate ค่ะ
โอเค
Key account
โอเค แล้วก็ถ้างั้นไอเดียก็มี priority แล้วนี่คือกลุ่ม ครับแล้วไอ้2อันหลังนี่อันไหนที่มัน next high impact next low cost
SMS ได้เลย
โอเคนะแล้ว retail นี่ก็น่าจะ ทำยังไงจะให้มั่นใจว่าเราไม่ได้คุยกันเฉยๆ จบ15นาทีไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สิ่งที่ต้องทำอันแรกก็คือ ต้องกลับไปเยี่ยมลูกค้าที่เราเคยทักเอาไว้
โอเคนะ
อย่างน้อย ก็ ต้องออกไปหาลูกค้า corporate ไม่ว่าจะเป็นรายเดิมหรือรายใหม่ ดีไม่ดีขอ referral ได้ด้วย
โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่คุณหนิงคิดว่าจะทำสักประมาณเมื่อไหร่
ภายในสิ้นเดือนนะคะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นสิ้นเดือนทำแล้วก็เรามาคุยกัน next นะว่า feedback เป็นยังไงที่เราคุยกันมันช่วยได้ไหมนะช่วยไม่ได้เราจะคุยกันใหม่ยังไงดีดีไหมครับ
ค่ะ
โอเคได้ คุณหนิงมีคำถามอะไรไหมครับ อยากถามอะไรไหมเรื่องที่เราโค้ชกันอยู่หรือว่าพอได้ไอเดียแล้ว
กำลังตื่นเต้นว่าไม่เห็นต้องรู้background เรื่องเลยทำไมถามได้ตั้งเยอะ
โอเค โอเคได้ถ้างั้นก็ขอบคุณมากคุณหนิงโอเค เดี๋ยวนั่งก่อนเพื่อ